โอ้ โอ้ แซ่บนำบ่าวแม็กโลด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผม มาแบบ โอ้ เป็นโตๆ เลยครับผม โตไซส์กำลังพอดีกินครับ ต้มมาแบบ อื้อหือ น้ำข้นๆ พี่น้อง โอ้ บีบน้ำบักนาวใส่พร้อมอันนี้ โอ้ คักเลยพี่น้อง ผักเฮาก็มีต้นหอมเรดิชครับผม แล้วก็หอมหัวแดง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลด ทางใกล้ทางไกลครับผม โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้อง มาครับ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวแม็ก อื้อหือ ว้า แซ่บขนาด ปลาร้าต้มปลาดุก ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเนาะ แซ่บบักคักเลย ใส่ฮอดบักเขือพร้อมมื้อนี้ แซ่บครับผม เนื้อแน่นๆ เลยพี่น้อง เนาะ มา เนื้อแข็งดีฮะ โอ้ คักครับ พู้นนะ เบิ่งบ่าวแม็กสิให้เบิ่งตัวนี้ครับผม นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ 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 มา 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 โอ้ โอ้ แซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย ระวังก้างเลยพี่น้องเมนูนี่ ก้างหลายครับผม เมนูปลาดุก บางคนกินบ่เป็น ติดคอครับ กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง ว้าว ได้การครับ โอ้ ข้นดีครับ โอ้ พู้นน่ะพี่น้อง นะครับ ไซส์ใหญ่ครับผม ปลาดุกไซส์ใหญ่ พู้นน่ะ โอ้ย มาครับ ครับ แซ่บนำบ่าวแม็กโลด ย้อยคางครับผม <laughs> แซ่บหลาย กินยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง มา หิวข้าวเข้ากันไปยังพี่น้องเอ้ย เนาะ ตรงท้องเพิ่นนี่ก็มีก้างเลยพี่น้อง ต้องเคี่ยวให้ละเอียดครับ บางคนว่ากินจั่งใดเพิ่นว่า บ่ย้านก้างติดคอบ่เพิ่นว่า ย้านอยู่ครับผม แต่ว่าเลือกกินได้ตัวน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก้างน้อยๆ แล้วก็เคี่ยวให้ละเอียดละเอียดจั่งกลืนครับผม ถ้าเคี่ยวบ่ละเอียดเนี่ย มันจะติดคอได้ แซ่บ นี่ครับ มา เข้าไปแล้ว เอ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ